โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผมเองนะอัลฟาในเกม Roblox นะคะวันนี้มาเล่นเกม Blood Samurai สอง นะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมติดเกมนี้ เกมจังๆเลยนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเอ่อวิชาดาบไฟสีฟ้านะ ก็ถ้าคุณจะเรียกมาได้คุณต้องมี Wisdom หรือความฉลาดหนึ่งร้อยนะ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม มา วิธีการเรียกวิชาดาบก็ต้องพิมพ์ไปอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็มันจะหมุนอย่างเท่ๆแล้วก็นี่ครับไฟสีฟ้านะ สว่างจ้าเห็นแบบสดใสยิ่งกว่า Omo Plus ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมจะลองไปทำ quest ด้วยดาบด้วยนี้แล้วกันนะครับเป็นการรีวิวไปในตัวด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้างไฟสีฟ้า ซึ่งเกมนี้จะมีวิชาดาบทั้งหมดหกวิชาดาบนะ จะมีไฟสายฟ้าความมืด ไฟสีฟ้าอย่างอื่นจำไม่ได้ละ อยู่บนอยู่บนภูเขาเลย เดี๋ยวขอทางที่มันดีๆหน่อย เนี่ยได้ละ จุด แคสคูดาว จุด บีชบราจุด ตัวตึงตัวตึงอะเอาไงอะ เชื่อ อืม ว้าว เจ็บไหมโคตรเท่อะไรวะ นะ ฆ่าต่อ มาเลยน้อง ดูนะ ดูนะ เร็วๆฉันไม่มีเวลา ไม่ไหวละ ไปลองให้คนอื่นก็ได้ โอเคได้ละ นะฮะอันนี้ก็คือคอมโบตัวเต็มนะ ไอ้กูรู้แล้วกูขอแล้วกูขอ กูขอไปแล้ว หมวกหลุดเลยมึง ชนะ ต้องขอบคุณ เย้ โอเคนะนี่ก็คือคอมโบตัวเต็มๆนะของไฟสีฟ้าก็มันก็ไม่มีอะไรมันแค่เพิ่ม damage แค่นั้นแหละนะ ไอ้นี่ จูระ จูระ จะตายไม่ตาย ตายเสมอ toxic ไปไหน นะก็ขอขอบคุณในการรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมนี้ต่อก็บอกในคอมเมนต์ด้วยนะก็ขอขอบคุณในการรับชมนะอย่าลืมกดไลค์ กะว่าจะปิดตัวหน่อยหน่อย เดี๋ยวกด subscribe บ๊ายบาย